มาค่ะ มาดูกันว่าวันนี้มีเรื่องอะไรอยากจะบอกคุณได้นะคะซิสมีความรู้สึกว่าหน้าไพ่ออกมาแบบนี้นะ มันเป็นเรื่องราวของการสิ้นสุดการรอคอยนะคะ สิ่งใดที่คุณรู้สึกว่าคุณรอคอยมันมาระยะหนึ่งละ หรือรอมันมานานละ ไม่เกิดขึ้นสักที ไม่เป็นไปได้สักที ไม่เห็นความเป็นจริงอยู่ตรงหน้าสักที ขอบอกว่า วันที่ 11 เดือน 11 นี้นะคะ มันเป็นเวลาที่ทุกอย่างจะเปลี่ยนแปลงไปนะคะ จากหน้ามือเป็นหลังมือ จากความเฉื่อยช้าเป็นความรวดเร็ว เป็นความชัดเจน จากความมืดครึ้มนะคะ ก็จะกลายเป็นความสว่างนะคะ คุณน่าจะได้พบได้เจออะไรที่มันเข้ามาหาคุณแบบไม่ทันตั้งตัว ในลักษณะที่คุณ รู้สึกปลอดโปร่ง ถูกใจ มีความสุขนะคะ และสิ่งนั้นเนี่ยมันเป็นความจริงที่เที่ยงแท้สำหรับชีวิตคุณ คุณอาจจะได้คำปรึกษา คุณอาจจะได้รับการเรียนรู้อะไรมาก่อนหน้านี้นะคะ สิ่งนั้นมันทำให้คุณมีความสุข และมันทำให้คุณตื่นรู้กับการใช้ชีวิตในช่วงนี้ ความฝันความหวังที่คุณมีมาก่อนหน้านี้นะคะ อาจจะเป็นเรื่องราวของความรัก หรือ passion ใด ๆ ที่คุณรอคอย มันจะเกิดขึ้นแล้วเร็วๆนี้นะคะซิสเห็นแบบนั้น